สำหรับสัญญาณอันตรายที่จะเตือนภัยว่าเป็นโรคมะเร็ง สิ่งสำคัญเลยก็คือคำว่าเรื้อรัง ถ้าอาการเหล่านั้นยังไม่ดีขึ้น อันนี้ละครับเป็นหนึ่งในสัญญาณที่เตือนภัยละว่าเป็นมะเร็งหรือเปล่านะครับ อย่างเช่นนะครับถ้ามีอาการไอเรื้อรัง อันนี้เราต้องแนะนำแล้วครับว่าจะต้องไปหาคุณหมอนะครับเพื่อที่จะซักประวัติและตรวจร่างกาย แล้วก็เอ็กซเรย์ปอดนะครับว่ามีสาเหตุอื่นๆไหมนะครับโดยเฉพาะมะเร็งนะครับโดยเฉพาะมะเร็งปอดนะครับอีกหนึ่งอาการครับ เช่นท้องเสียเรื้อรังนะครับ หรือมีอาการที่ถ่ายผิดปกตินะครับ มีท้องผูกสลับท้องเสีย อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งแล้วล่ะที่เราจะต้องคอยสังเกตละว่าเป็นหนึ่งในอาการของพวกมะเร็งลำไส้ใหญ่หรือเปล่านะครับ อีกหนึ่งตัวอย่างครับ แผลเรื้อรังนะครับ อันนี้ล่ะจะต้องไปคุยกับคุณหมอละนะครับ หรือคุณหมอผิวหนังนะมาประเมินดูนะครับว่าไอ้แผลเรื้อรังอันนี้เนี่ยเป็นมะเร็งผิวหนังหรือเปล่าครับ ครับสำหรับการคัดกรองเรื่องมะเร็งนะครับก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราตรวจเจอก่อนรักษาก่อน เราสามารถที่จะหายขาดจากโรคมะเร็งนั้นได้นะครับ แต่ยังไงก็ตามครับ การคัดกรองมะเร็งเนี่ยตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะคัดกรองได้ทุกๆในอวัยวะนะครับ ข้อมูลทางการแพทย์นะครับที่เชื่อถือได้เนี่ยจะมีการคัดกรองแค่บางมะเร็งเท่านั้นที่สามารถที่จะทำให้เราห่างไกลจากมะเร็งได้นะครับหนึ่งในนั้นครับมะเร็งเต้านมนะครับ สิ่งที่เขาแนะนำเอาไว้นะครับแล้วมีข้อมูลทางการแพทย์ยืนยันแล้วก็แนะนำเป็นอย่างยิ่งเลยก็คือว่าควรจะต้องนะครับมีการตรวจเต้านมนะครับด้วยตนเองนะครับแล้วก็ตรวจโดยแพทย์แล้วก็ทำแมมโมแกรมนะครับโดยเฉพาะตั้งแต่อายุ 40 ปีขึ้นไปนะครับในกรณีที่เราไม่มีประวัติครอบครัวเป็นมะเร็งเต้านมนะครับอีกอันนึงนะครับที่มีข้อมูลชัดเจนเลยนะครับก็คือการตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับโดยหลักฐานทางการแพทย์เนี่ยแนะนำที่อายุเกินตั้งแต่ 50 ปีขึ้นไปนะครับโดยเฉพาะถ้าเราไม่มีประวัติมะเร็งลำไส้ใหญ่ในครอบครัวก็ตั้งแต่อายุ 50 ปีขึ้นไปก็แนะนำว่าควรจะต้องส่องกล้องตรวจนะครับสกรีนในแง่ของมะเร็งที่ลำไส้ใหญ่นะครับหรือนะครับตรวจในแง่ของอุจจาระนะครับเพื่อจะดูว่ามี ลักษณะของโปรตีนที่จะทำให้เกิดเรื่องมะเร็งลำไส้ใหญ่หรือเปล่านะครับหรือการทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ที่สามารถที่จะส่องดูในลำไส้ใหญ่นะครับว่ามีมะเร็งหรือว่ามีก้อนที่ลำไส้ใหญ่หรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันนะครับที่มีประโยชน์ในการที่จะคัดกรองนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอันนะครับก็คือในผู้ชายนะครับที่มีประวัติปัจจัยเสี่ยงในการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากนะครับการคัดกรองอันนี้ก็คืออาจจะเป็นการตรวจเลือดนะครับสำหรับชี้ดูว่ามันมีสารก่อมะเร็งของที่ต่อมลูกหมากหรือเปล่าที่จะทำให้ เป็นปัจจัยเสี่ยงนะครับ ส่วนอื่นๆนะครับ ถ้าเรามีปัจจัยเสี่ยงในการเกิดมะเร็งนั้นๆ การคัดกรองเนี่ยจะสามารถที่จะช่วย เจอได้ก่อนแล้วก็รักษาก่อน และทำให้มีโอกาสหายขาดได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ในคนที่เราสูบบุหรี่กันเยอะๆนะครับ อายุตั้งแต่ 55 ปีถึง 74 ปีขึ้นไปนะครับ แล้วก็สูบบุหรี่เนี่ยวันหนึ่งประมาณ 1 ซองขึ้นไปต่อวันนะครับ แล้วก็หยุดสูบบุหรี่เนี่ยน้อยกว่า 15 ปีนะครับ กลุ่มประชากรเหล่านั้นเนี่ยมีความเสี่ยงสูงนะครับที่จะเกิดมะเร็งปอดนะครับ ดังนั้นวิธีการที่จะคัดกรองตรงนี้เนี่ยก็แนะนำว่าทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ที่ปอดนะครับ โดยฉีดสีในปริมาณที่น้อยๆนะครับ หรือถ้าภาษาอังกฤษเรียกว่าเป็น low dose contrast CT chest นะครับ อันนี้ก็จะช่วยที่จะทำให้เราคัดกรองเจอมะเร็งปอดได้ดียิ่งขึ้นนะครับ หรือในคนไข้นะครับที่มีประวัติเป็นตับแข็งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตับแข็งจากไวรัสตับอักเสบ B ไวรัสตับอักเสบ C นะครับ หรือตับแข็งจากภาวะที่มีไขมันเกาะตับเป็นระยะเวลาอันนานนะครับ ถ้าเป็นตับแข็งเมื่อไหร่ปุ๊บนะครับ สิ่งที่เราต้องคอยคัดกรองหรือคอยเฝ้าระวังนั่นก็คือมะเร็งที่ตับนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องไปเจอคุณหมอนะครับอย่างเป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ควรจะต้องได้รับการตรวจนะครับทำอัลตราซาวด์ดูว่าตับมีก้อนไหมมีลักษณะที่ผิดปกติหรือเปล่านะครับ อาจจะร่วมกับการเจาะเลือดสารก่อมะเร็งนะครับที่ชื่อว่าอัลฟาฟีโตโปรตีนนะครับหรือว่าชื่อย่อว่า AFP นะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะช่วยตรวจคัดกรองได้นะครับ อีกอันนึงที่สำคัญสำหรับของผู้หญิงนะครับก็คือคัดกรองเรื่องมะเร็งปากมดลูกนะครับ อันนี้ก็แนะนำว่าควรจะต้องไปเจอคุณหมอสูตินรีนะครับเพื่อที่จะตรวจภายในนะครับแล้วก็ตรวจแพปสเมียร์นะครับที่จะดูในแง่ของการคัดกรองเรื่องมะเร็งปากมดลูกครับ ครับสำหรับการป้องกันการเกิดมะเร็งอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราจะพอจะช่วยได้นะครับ จริงๆ ถ้าจะพูดถึงการป้องกันเนี่ยเราอาจจะแบ่งเป็น 2 กรณีใหญ่ๆนะครับ กรณีแรกก็คือเราสามารถที่จะปรับนะครับดูแลด้วยตัวของเราเองได้ เราสามารถที่จะลดมะเร็งได้ละนะครับ ยกตัวอย่างเช่น กิจกรรมต่างๆของเรานะครับ ถ้าส่วนใหญ่เนี่ยมะเร็งส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะสัมพันธ์กับเรื่องความอ้วนนะครับ หรือว่ากิจกรรมที่เราไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น มะเร็งเต้านมในผู้หญิงนะครับ หรือว่ามะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับ ซึ่งถ้าเรามีไลฟ์สไตล์ที่ไม่ได้ออกกำลังกายเลยนั่งๆนอนๆเนี่ยอันนี้มีโอกาสที่จะทำให้มีมะเร็งได้ง่ายขึ้นนะครับ ดังนั้นสิ่งที่จะป้องกันเลยนะครับ ก็คือเราก็ควบคุมดูแลน้ำหนักนะครับ อย่าให้มีน้ำหนักเกินนะครับ แล้วก็หมั่นออกกำลังกายนะครับ แล้วก็หลีกเลี่ยงอาหารที่จะทำให้เรามีภาวะอ้วนนะครับ เช่นพวกของมันนะครับ แล้วก็อาหารที่มีแคลอรี่สูงๆนะครับ อีกอันนึงพอพูดถึงอาหารแล้วเนี่ยสิ่งที่เป็นสาเหตุอันนึงที่ทำให้เป็นสารก่อมะเร็งนะครับ เราก็ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับ เช่น อาหารที่มีการปิ้งไหม้เกรียมๆนะครับหรือว่าอาหารหมักดองนะครับอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์ผ่านกระบวนการนะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยก็ล้วนแล้วแต่มีสารก่อมะเร็งที่ผสมอยู่ในนั้นทั้งสิ้นนะครับดังนั้นเนี่ยอาหารแค่อาหารอย่างเดียวเนี่ยเราสามารถที่จะควบคุมแล้วก็ป้องกันการเกิดมะเร็งได้แล้วนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือการออกกำลังกายที่จะควบคู่กันไปด้วยนะครับสิ่งสำคัญอีกหนึ่งอันที่เราลดละเลิกได้จะสามารถที่จะป้องกันมะเร็งได้นั่นก็คือการสูบบุหรี่การดื่มแอลกอฮอล์นะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่สตรองมากๆนะครับในการที่จะป้องกันไม่ให้การเกิดโรคมะเร็งนะครับส่วนอันอื่นๆนะครับที่อาจจะพอมีข้อมูลก็อาจจะเป็นเรื่องกลุ่มพวกวัคซีนนะครับที่จะช่วยป้องกันในแง่ของการเกิดมะเร็งนะครับสิ่งที่ชัดเจนและมีข้อมูลยืนยันแล้วก็สนับสนุนนะครับก็คือยกตัวอย่างก็คือการฉีดวัคซีนป้องกันนะครับชื่อวัคซีน HPV วัคซีนนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะช่วยป้องกันตัวมะเร็งปากมดลูกนะครับหรือว่ามะเร็งบริเวณลำคอที่เกิดข้องเกี่ยวกับเรื่องเกิดจากไวรัส HPV ได้ครับ ครับแต่ยังไงก็ตามนะครับถ้าบังเอิญนะครับ เราตรวจเจอว่าเป็นมะเร็งแล้วนะครับอย่าเพิ่งท้อถอยนะครับเพราะทุกสิ่งทุกๆอย่างเนี่ยเราสามารถที่จะดูแลรักษามันได้นะครับขอให้ไปเจอแนะนำว่าไปเจอผู้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับเขาจะได้ให้คำแนะนำได้อย่างถูกต้องนะครับเราก็จะได้ไม่มีความวิตกกังวลเกินกว่าเหตุนะครับเพราะตอนนี้จริงๆเนี่ยข้อมูลนะครับเยอะแยะมากมายครับเวลาเราเสพทางสื่อต่างๆเนี่ยมันก็จะมีทำให้ข้อมูลทำให้เราบางทีอ่านไปอ่านมาแล้วอาจจะเกิดอาการสับสนแล้วก็มีความวิตกกังวลนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ง่ายที่สุดเลยครับก็คือเดินนะครับก้าวไปพบหมอผู้เชี่ยวชาญนะครับอันนี้แหละจะเป็นตัวสำคัญมากๆเลยนะครับที่จะเราได้รับความจริงอย่างถูกต้องนะครับแล้วก็เมื่อเรารู้ความจริงที่ถูกต้องแล้วเนี่ยเรารู้แนวทางที่ชัดเจนเนี่ยแน่นอนครับเราก็จะความวิตกกังวลของเราก็จะลดน้อยลงไปนะครับ